สวัสดีพี่น้องครับ พบพ้อกับผมฮ๊อดดี้นะครับทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ
หัวหนูกำลังฟูพอดี
พอดีเลยครับน้องชูใจครับน้องชูใจยังไม่ทันแล้วอยู่ครับผม ชูใจยังเหลือคิวครับ
เขียนอยู่เขียนอยู่ตั้งแต่2
ตอนนี้นะ
ทุ่มครึ่ง
คิวตอนนี้มีหาหางหกหางแล้วครับตอนนี้ เขาให้เขียนคิวหางเดียวอย่าพ้องเขียนหาหางหกหาง
พี่ฮอตอย่าบูบี้เนาะ
ไม่ได้บูบี้ครับจริงๆครับ ตอนนี้เขามานั่งเล่นกับน้องๆนะครับเพราะว่านั่งติดๆกันเลยครับมัน
ค่ะ แต่ที่นี่ห้าอยู่ดอก
เป็น ไงล่ะมาอยู่หมอลำเป็นไงคือบ่
ม่วนอยู่ค่ะ
ม่วนอยู่บ่
ค่ะมาพ้ออ้ายฮอดดี้ก็ม่วนม่วนแล้วล่ะ
น่าจังซั่นแหล้วแม่นบ่ ม่วนม่วนกรุ๊บเล่นบ่
คุณหนูก็จะได้มาจะได้
คือว่า พุ่นน่ะ แม่เรามาแล้วพุ่นน่ะแม่เรามา
จะได้มาจะได้บ่เห็นหัวเห็นหน้า
<laughs> ครูไก่ ถามข่าวแล้วแน่แล้วเป็นไงเสียคือเสียคักเสียแน่
หนวดเราหมดบ่เห็นหนวดพ่อสิ
ที่ว่า เก่งอยู่
<laughs> เอามาตรวจสอบลูกๆ เป็นไงลูกๆ
กระดูกกระลานรอบแคบรถเนาะ
สวัสดีครับ มาซ้อมมือ
วันนี้มื้อนี้นั่งใกล้กันเด้มื้อนี้
ฮะ
นั่งใกล้กันนะมื้อนี้
บอกโอ้
<laughs>
ขออนุญาตแต่งตัวเด้อค่ะบ่ได้เหลียวเบิ่งกล้อง
ทั้งไหน อันนั้น
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเพราะว่าถ่ายให้พี่น้อง
เพราะว่าเป็นเพลงสุดท้าย
เออขึ้นจุดไทยคือเปล่าเสร็จนะ
เบิ่ง ทั้งหลังพุ่นเด้แบ็คกราวด์ทั้งหลังแหม
เออก็ได้วิวงามเถี่ย
โอ้มื้อนี้นั่งชมวิวธรรมชาติเด้อครับพี่น้องครับ
อ๋ออยู่สวนสัตว์ตัวนี้
สวน <laughs>
ขึ้นจากไว้เลยเด้อ
หยอกกัน
เดี๋ยวเบิ่งน้องแต่งตัวไปนำนะครับเขาก็บ่รบกวนน้อง
รถจะหน้า รถจะหน้าสิว่าอันอยู่ในป่า
อ๋อ มีได้ไปอยู่กับทอมอยู่กับทอม
แม่อยู่กระท่อม
เพราะเป็นปลาทั้งมือหลึกกี่กับทอม
อยู่ในกระท่อม
ไอ้ไก่นั่งใส่ข้างในมันก็
นี่นั่งอยู่หลังเครื่องปั่นนี่ผู้ใดบอกอย่างกับบ่ได้ยินหยัง
อื้ออึงขนาดบ่
ว่า ไปนั่งไกลลุงสีอยู่นู่น
<laughs>
โอ้ย
หลังเครื่องปั่น
จักหน่อยไอ้เงาะก็มาหาล่ะ
มื้อนี้ใครอยู่มันมีหม่องอยู่แล้ว อาจจะฝนฟ้ามากอะ
อายุกูดี
บ่ได้แล่นเก็บของยาก
กูก็คิดยากอยู่
เนาะ
ก็สิได้เปลี่ยนอยู่ดอก
ที่แรกผมมาฮอดผมก็สงสัยว่าเขาเจ้าคือบ่กางเต็นท์บ่ได้แท้เขาเจ้ามาอยู่ทางในเบิด
บ่ทัน
อยู่ข้างนอก
กูกะ บ่พื้น
และรจนามาลง
เอาแท้บ่นี่เอาแท้บ่นี่ เอาแท้เด้นี่
เป็นหยังจ้ะ
เริ่มท่องก่อนล่ำแล้ว
เอาลองมึง
ท่องก่อนล่ำรจนาแล้ว
เดี๋ยว พี่ฮอสิได้ต่อนี่
<laughs> บ่ได้วิ่งเนาะ
นี่ดี
ภาษาหนึ่ง
และลูกจะมา
แต่งหน้ากับปินเนาะ แต่งหน้าเอาเองแล้วอันบ่ซุมื้อนี้ เอง ทนหยังเกาะทนหยังเกาะแม่ทนมังคุดเอาคือวางซั่น
เขามาคุยตัวเรายุบปลาใหม่ปะนี้แล้วแม่
ป้าใหม่เด้
แม่ ว่าหนานุ่นแหละมัน
<laughs> แต่งหน้าทนมังคุดพุ่นน่ะ จะได้จังว่า
ว่าเหลี่ยมันเกี่ยวเนี่ยน้อย
เฮ้ยพุ่นน่ะเครื่องสำอางเพิ่นเป็นระบบระเบียบดีเนาะ มันเก็บดีแท้ว่าเนาะ
หนึ่งสามสี่ห้า
แต่มันบ่เป็นระเบียบ
อ้ายสะเลยเด้สะออกเลยเด้
มันเครื่องแหม
สร้างเก็บเสียเดียว
เก็บเทื่อเดียวบาดจบพุ่นล่ะ
บ่เวลาใช้แล้วมันต้องควรลงหม้องเก่า
บ่
มันต้องบ่เครื่อง
บ่มันจะบ่เครื่องย่ำหาก็สิหาง่ายเนาะ ผู้ใดสอนแต่งหน้าให้
อืม
ผู้เอแม่นผู้เอ
ผู้หญิงนี่เลยมีเด็กเรียน
เราบ่ได้เราก็บ่ได้สอนดอกค่ะเราก็แต่งให้เพิ่นบัดมื้อตัวเราสิได้แต่งเองน่ะเราเครียดให้ก็เลยได้แต่งเอง
เออ เอาไปร้อยจำเอาน้ำเพิ่น โอ้เพิ่นเราเขียนให้
ก็เลยได้แต่งเอง
มันเป็นแผนของเรา เป็นแผนของเรา
อุ้ยแล้ว
แต่มันสิบ่เฮ็ดปีกอีกเทียก็เลยทำทาไว้ต้องเครียดให้
แม่งแต่ว่าเป็นอีหลี อีหลีอีหลี
นี่ก็เลยตัดสินใจ เครียดให้มุ้ยไปเฮ็ดต้องเฮ็ดเอาเอง
แต่มันก็ตั้งเป็นสีอีหลีเด้ตะกี้ผมให้ซุ่มเขาเจ้าแต่งให้คือกันพ่อบัดนี้มื้อนั้นไปงานจังซี่ล่ะนี่งานเปล่าเขาบ่มีเวลาสิมาแต่งให้เฮาจำเป็นเขาก็ต้องแต่งเอาเอง จากที่แรกๆคิ้วก็บ่งามดอก
เรียนต่ำจนจะติดเราเรียนติดต่ำติดตีก็ทีเดียวเนาะ
ที่แรกๆที่แรกๆหนูก็เขียนคิ้วบ่งาม
คิ้ว
ผู้นึงคิวผู้นึงแก้ม
ดอกค่ะฮอดซุมื้อนี้ก็ยังคือเก่าอยู่
ซ้ำก็มือแรกแล้วติ
<laughs> จำคำมื้อแรก
โอ้ย มันหยังก็เดี๋ยวนี้เสียดหยังก็เดี๋ยวนี้
โทษเด้อโทษเด้อ
คิว
โอ้เก็บผมดีๆเด้ครับนี่เก็บผม ถือว่ามาตรฐานนี่ เก็บไล่ผมพร้อม ผมมานั่งเล่นกับน้องๆนะครับพี่น้องครับ
ท่านบ่เนาะ3 2 ทุ่มครึ่ง
ท่านโอ้คิวนี่เด่นบักคักเลยคิวไง
วันนี้สิไม่ใช่เขียนแต่2 ทุ่ม
อันที่เสียเวลาไปนี่คือคิวทั้งนั้นแม่นบ่เสียเวลาไปนำคิวส่วนหลาย
คันสู้ใจเขียนคิ้วแล้วหนูบ่ห่วงแล้ว มันทันแท้
ที่จริงว่าองค์ประกอบหลักๆก็คือคิ้วนั่นแหละวะคิ้วกับตา เขียนคิ้วแล้วก็อันอื่นก็สบายแล้วได้ติดขนตาปะนั่นน่ะ ติดยนต์บ่ โอ้ยอย่าว่านั่นอันนี้คือติดอยู่
ว่าบ่ทันได้ติด
บ่ติดยนต์บ่ติดบ่ทุกคนแม่นบ่
จ้ะ
เจ้าคนตากับคน
มันก็ได้แล้วเด้อล่ะก็โอเคอยู่เด้อล่ะแต่งหน้าไหม
บอกว่าได้อยู่ใด
ได้อยู่ โอเคแล้ว
อีดีกว่าจ้ะ
ใครก็ตะกี้อยู่ตะกี้ปิงเป็นปิงข้าวพุ่นเนาะตะกี้คิ้วก็ได้
กันออกหนูกันออก
กันออกบ่
แม่พี่เพิ่นกันให้
บ่
จ้ะ
เอาอันผู้อันแฝดแม่นบ่ ชื่อหยังไดก่อน
บ่
บอมคือบ่ได้มานำ
บ่ทันได้มาฤดูกาลหน้าถึงจะได้มา
อ๋อฤดูกาลหน้า ก็สิมาบัดนี้สิบ่ร้องสิบ่ได้ร้องเพลงคู่กัน
บ่รู้จ้ะ
เสียงคือกันบ่เวลาร้อง
บ่คือบ่คือ
ผู้ใดเสียงดีกว่ากันเนาะ
หนูก็บ่รู้แล้วแต่คนมัก
แน่ ตอบแบบดารา โอ้ ตอบแบบดารานะนุกก็บ่รู้แล้วแต่คนมักมันวะ
เอาไปอีหลี
คักเถอะดอกคักเถอะดอกเพิ่น เหลือเวลาอีกบ่โดนแม่นบ่เฮาก็สิทำการแสดง เดี๋ยวให้น้องแต่งตัวก่อน เอาอ้ายบ่รบกวนแล้วส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบายเด็กๆทุกคน สู้ๆฮะ สู้ๆยังก็กินยังก็กินดีโอ้ยินดีวางหูบ่ดีอันนี้หูบ่ดีไปแล้ว
ยินดีค่ะ
บ๊ายบาย
เขาเหลียวกันจังสัน
แน่จังซั่นแล้ว ว่าสิจบไหม ตอนนี้เฮามีฉากหลังเด้อครับน้องๆเขาเจ้ามานั่งอยู่กลางดงพงไผ่พุ่นนะ
รจนาเนาะ
รจนาบ่
มาอยู่กับทอมหัวไฮไปหน้า
โอ้ เออแม่นอีหลีแหละ
กับพี่หมีแพนด้า
<laughs> หัวให้ป้ายหน้าพุ่นนะ โอ้เป็นแนวใดดอก นี่พี่น้องครับ สถานที่มื้อนี้ ข้างในเฮาไม่กลัวเลยครับผม บ่ย้านมื้อจังซี่ล่ะมันเป็นมื้อที่แบบว่าฝนบ่กล้าตกเพราะว่าหม่องอยู่หมอลำดีมื้อใดหม่องอยู่หมอลำอยู่เอาดออยู่ข้างนอกจังซี่ รับรองเลยครับ เท่บึมๆนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรียบร้อย พี่น้องครับ ตอนนี้อัปเดตสถานการณ์เวทีเดี๋ยว อัปเดตสถานการณ์แล้วพี่น้องครับแล้ว เวทีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสุดยอด สุดยอดอีหลี โอ้โห เกินไป แล้วเร็วครับ ตอนแรกนึกว่าสิ แล้วว่าท่านเนาะครับเนาะ อันนี้ว่าท่านในใกล้ว่าสิแสดงเลยครับ แล้ว 2 ทุ่มกว่าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม นักแสดงก็พร้อมแต่งหน้าแต่งตาเรียบร้อย คือว่าโอเค ฮะ เอกอภิวัตกันแล้วพี่น้องครับแต่ว่าท่องเพลงแล้วมันบ่คิดฮอดหน้าฮ้าน
ครับห้องแล้วก็ได้ครับ
ถ้าเทื่ออ้ายล่า เทื่อดีที่พี่สักเป็น กลับไปเฮ็ดธุระ แต่จักมื้อใดแล้วครับผม เอ้าบ่ไปแล้วล่ะเบิดแล้วทั้งไป สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้นะครับผมบางหันก็ไปนั่งคุยกับน้องๆบอกนัวหัวม่วนนะครับผมแต่แรกบ่ค่อยได้อันนี้ดอกมีแต่นั่งย่างไก่กับทักทายกันธรรมดาปกตินะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ